ทาวน์โฮมสวยตกแต่งใหม่กลางเมืองอยุธยาสำหรับหลังนี้อยู่ใกล้ๆกับเพนียดคลองช้าง
ใจ
อยู่กันที่หมู่บ้านวังแก้ววิลล่าบ้านสวยตกแต่งใหม่ทั้งหลัง
บ้าน
ชั้นล่างโถงกว้าง 1 ห้องน้ำและ 1 ห้องนอน ต่อเติมเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อย ตัวบ้านอยู่ใจกลางเมือง การเดินทางเข้าออกสะดวกสบาย มีบริการยื่นสินเชื่อให้ฟรี
มี
หลังนี้รายได้รวมแค่หมื่นกว่าบาท ก็สามารถเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ ชั้นล่างมี 1 ห้องนอน ใครมีคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่อยากขึ้นบันไดเป็นห้องนี้ได้เลยนะคะ ห้องครัวของเราก็กว้างมากๆเลยค่ะไปหลังบ้านทำลานซักล้างได้อีกนะคะ
เปิดออก
ที่นี่ตัวบ้านค่อนข้างกว้างเลยค่ะพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
พาไปชมชั้น 2 กันบ้างนะคะ ชั้น 2 ของเราจะเป็น 2 ห้องนอนและ 1 ห้องน้ำห้องนอนแต่ละห้องใส่ประตูให้บานใหญ่ทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกสบายเลยล่ะค่ะ
ซึ่ง
ใครชอบบ้านที่มีความโปร่งโล่งสบายแบบนี้รีบทักเลยนะคะ อยากนัดชมบ้านอยากเช็คเครดิตยื่นกู้
อยาก
อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักแชทมาคุยกันได้เลยนะคะ แล้วเจอกันที่บ้านหลังนี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ